สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการ เติมเหรียญของเว็บธัญวลัยนะคะ ก่อนอื่นเราต้องเข้ามาหน้าเว็บธัญวลัยก่อนค่ะ ก็จะเป็นหน้านี้ค่ะนะคะแล้วก็ต้องมีรูปคนนะคะ ตรงมุมนี้เราก็กดเข้าไปเข้าสู่ระบบค่ะ คลิปนี้มันจะต่อจากคลิปที่แล้วที่เราสมัครเป็นสมาชิกนะคะ อ่า พอมาเราก็จะเจอแบบนี้นะคะ เราก็เติมเข้าไปเลยค่ะอันนี้ค่ะ เข้าสู่ระบบค่ะ อ่า รอแป๊บหนึ่งนะคะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ มันก็จะขึ้นหน้านี้ แล้วก็มีรูปคนตรงนี้นะคะ ที่มีรูปคนตรงนี้เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ อ่า มันก็จะขึ้นบอกว่านี่ค่ะ เราก็กดเข้าตรงนี้นะคะ ว่าเหรียญของฉัน เหรียญของฉันเราก็กดเข้าไปเลยค่ะ พอมาถึงเหรียญของฉันมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ เรากดตรงนี้นะคะ เติมเหรียญ มันก็จะขึ้นบอกว่าเลือกช่องทางการเติมเหรียญค่ะ มันก็มีเยอะแยะนะคะ แต่วันนี้เราจะทำให้ดูก็คือเติมผ่านระบบมือถือค่ะ แล้วก็ระบบ True Money สองระบบนะคะ มือถือจะเหมือนกันทั้ง ดี แท็ก วัน ทู Call แล้วก็ True Move ค่ะ เราจะเติมผ่าน วัน ทู Call ก่อนนะคะ ตรงนี้ค่ะ เนี่ยเลื่อนลงมานะคะ แล้วมันก็จะเป็นว่าเลือกราคาที่เติมผ่าน เอ ไอ เอส นี่ค่ะ เราก็เลือกนะคะ เนี่ย ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อยค่ะ สมมติว่าเราเลือกห้าสิบบาทนะคะ เราก็กดตรงนี้ค่ะ ตัวนี้เราก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ตัวนี้พอเรากรอกเบอร์โทรศัพท์แล้วเราก็กดยืนยันนะคะ กดยืนยันแล้วมันก็จะได้ เอส เอ็ม เอส มาค่ะ พอเรากดยืนยันแล้วก็จะได้ไอ้รหัสมาตรงโทรศัพท์เรานะคะ เราก็กรอกเข้าไป ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ของ วัน ทู Call ระบบมือถือ ระบบมือถือจะเหมือนกันทั้งสามค่ายเลยนะคะ วัน ทู Call ดี แท็ก แล้วก็ True True Move ค่ะ แต่ว่าเรามีอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะให้ดูค่ะ มันจะประหยัดกว่าเติมผ่านระบบมือถือนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ก็คือช่องทางที่จะแนะนำวันนี้นะคะ ก็คือช่องทาง True Money ค่ะ True Money นะคะ เรากดเข้าไปตรงนี้นะคะ พอเราเลือกช่องทาง True Money ค่ะ อ่าโอเค True Money ตัวนี้เขาจะให้เราใส่รหัส สิบสี่ ตัวนะคะ เห็นไหมคะ รหัส สิบสี่ ตัว ก่อนที่เราจะใส่รหัส สิบสี่ ตัว จะบอกเพื่อนๆนะคะว่าระบบ True Money เนี่ย เราจะต้องมีแอปของ True Money ก่อนนะคะ ถ้าใครมีแอปของ True Money อยู่นะคะ ก็เลื่อนเข้าไปแอปของ True Money หน้าที่บอกว่าซื้อแอปเกมความบันเทิงออนไลน์ค่ะ ความบันเทิงออนไลน์แล้วก็เลือกซื้อบัตรเงินสด True ค่ะ แล้วก็เลือกราคานะคะ ชำระด้วย True ค่ะ กดชำระด้วย True เราก็จะได้รหัส สิบหก รหัส หก ตัวมาโดยอัตโนอัตโนมัติค่ะ แล้วกดยืนยันค่ะ กดยืนยันเราจะได้รหัสมาค่ะ รหัสที่เราจะใช้เติมเติมในช่องนี้นะคะ ก็คือรหัสที่มีตัวเลขตัวใหญ่ๆอยู่ตรงกลางนะคะ ที่เขาให้มาในสลิปของ True นะคะ เราก็กดลงไปนะคะอันนี้เราเติมมาแล้วเราคอยดูนะคะ เราจะเติมให้ดู ห้า สอง เจ็ด สอง ศูนย์ ห้าแปด หนึ่งโอ้ ไม่ใช่ หนึ่งสองห้าหนึ่ง พอเราได้รหัสมาแล้วนะคะเรากดอย่างนี้นะคะสำหรับระบบของ True Money มันจะถูกกว่าของระบบเติมเงินอยู่ประมาณสิบบาทค่ะแต่มันจะได้เหรียญเยอะกว่านะคะเราก็ลองกดดู นะคะ เติมเหรียญค่ะ เติมเหรียญก็จะเป็นอันเสร็จของระบบ True นะคะ ถ้าใคร ก็มีแค่นี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินของธัญวลัยง่ายๆนะคะ ใครๆก็เติมได้แล้วก็ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ ใครอยากอ่านนิยายก็ลองดูนะคะ ลองเติมดูค่ะ อันนี้ พอแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe แล้วกดแชร์เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะ อาจจะมีอะไรผิดพลาดบ้าง